สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมเนนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งปืน SKS กันนะครับว่าควรจะแต่งยังไงดีในโหมด Multiplayer นะฮะซึ่งสายที่ผมแต่งเนี่ยจะเป็นสายที่ค่อนข้างจะแคมพอควรเลยนะฮะจะค่อนข้างเรียกได้ว่าเป็นสายระยะกลางโดยเฉพาะนะฮะไม่ได้ไว้ยิงไกลแล้วก็ไม่ได้เอาไปบุกนะครับผมเราจะอยู่ระยะกลางแล้วก็แคมเอานะครับผมก็ไปดูในส่วนของการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับไปเลยก็ขั้นแรกเลยนะครับไปในส่วนของลำกล้องปืนก่อนเลยนะฮะลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น MIP Light นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมทำให้เราสามารถซูมยิงได้ว่องไวกว่าเดิมนั่นเองนะฮะถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าสมมติว่าเราแคมป์อยู่ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราจะไม่ได้ซูมตลอดเวลานะฮะตอนแคมป์นะเพราะว่าเราจะถอนซูมมาเพื่อดูแบบภาพรวมระยะไกลนะครับจะทำให้เราสามารถมองหาศัตรูแล้วก็ซูมยิงไปกดดันศัตรูหรือว่าซูมยิงเพื่อฆ่าศัตรูได้เลยทันทีนะครับผมโอเคนะโดยมีข้อเสียเรื่องความแม่นยำเมื่อเล็งยิงที่ลดลงนะซึ่งในส่วนนี้นะครับผมให้ไปติดเลเซอร์นะครับซึ่งเลเซอร์ก็มีอยู่อันเดียวนะครับคือ OWC Laser Tactical นั่นเองเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงนะฮะแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองข้อเสียคือจะเลเซอร์ช่วยเล็งฮะแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าเราเป็นสายแคมป์อยู่แล้วนะฮะแล้วเราเป็นแคมป์แบบมีที่ cover อยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยฮะไม่ต้องเป็นกังวลในส่วนนี้มากนะผมว่าศัตรูจะเห็นเลเซอร์อะไรยังไงไหมแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นกังวลจริงๆนะฮะเป็นกังวลว่าไม่อยากติดเลเซอร์ก็ให้ถอดออกนะครับผมแล้วก็ไปติดในส่วนของ grip หลังหรือว่ากล้องเล็งแทนนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ติดกล้องเล็งนะครับผมก็เลยไปติดเลเซอร์แทนนะครับไปติดเลเซอร์ tactical แทนนะครับผมโอเคนะถัดไปนะฮะถ้าจากเลเซอร์แล้วไปในส่วนของพันท้ายต่อเลยฮะพันท้ายนะครับผมแนะนำเป็น RTC Steady Stock นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะฮะแล้วก็ลดอาการตัวกระตุกนะครับผมแล้วก็ทำให้ปืนส่ายน้อยลงนั่นเองนะครับซึ่งมันค่อนข้างจะมี stat ที่คล้ายๆกับ OWC Ranger Stock นะครับซึ่งผมค่อนข้างเชียร์เป็น RTC Steady Stock มากกว่านะครับเพราะมันลดอาการตัวกระตุกนะครับผมมันค่อนข้างจะเหมาะสำหรับสายแคมมากกว่านะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครจะเอาไปใช้ในรูปแบบที่แบบเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเองนะฮะก็ให้ติด OWC Ranger Stock ไปนะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำให้ติด RTC Steady Stock นะจะทำให้เวลาศัตรูยิงสวนเราฮะเป้ามันไม่กระตุกเพิ่มขึ้นมากนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะถ้าจากพันท้ายเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Strike Force Grip นะครับเพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งนะครับทำให้ปืนมันไม่เด้งเกินไปนั่นเองแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยนะครับผมโดยมีข้อเสียแค่ความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยมันจะลดลงไปเพียง 1% นะแต่ว่าเราไปสายแคมป์อยู่แล้วนะครับผมความเร็วเคลื่อนที่ที่ลดลงไปเพียง 1% ไม่ได้ส่งผลกับเรามากนักนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้ติด Strike Force Grip ไปนะแต่ถ้าสมมติใครรู้สึกว่ายังคุมปืนยากอยู่ก็ให้ติด Ranger Force Grip ไปแทนนะครับเพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งให้ลดลงไปมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับแต่ที่ผมไม่แนะนำเพราะว่าระยะเวลาเล็งยิงมันเพิ่มขึ้นมาถึง 15% เลยนะครับซึ่งการติด Ranger Force Grip ฮะมันจะเป็นสายที่ค่อนข้างจะซูมยิง ค้างไว้เป็นหลักเลยนะครับผมจะซูมยิงค้างไว้ค่อนข้างจะนานในระดับหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะค่อนข้างไม่เล่นแบบนั้นนะผมจะค่อนข้างเปิดมุมมองกว้างโดยการถอนซูมออกมานะฮะเพราะงั้นผมก็เลยติดตั้ง Strike Force Grip แทนนะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะฮะอย่างสุดท้ายแล้วนะครับผม magazine นั่นเอง magazine นะครับผมแนะนำเป็น 30 round Extended Mag นะครับเพื่อที่จะเพิ่มกระสุนมา 10 นัดนั่นเองนะฮะมันจะทำให้การยิงของเราฮะเวลาเจอศัตรูแบบวงกว้างหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเราจะยิงเพื่อหวังผลกดดันศัตรูเราก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเพราะจากที่ผมลองใช้มาผมรู้สึกว่ากระสุนมันค่อนข้างจะไม่พอในหลายช่วงเลยนะเวลายิงเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบไม่ชอบจริงๆนะ <laughs> เรียกได้ว่าไม่ชอบมากๆเลยแบบกระสุนมันน้อยไปนะครับผมก็เลยเพิ่มมา10 นัดแทนดีกว่านะครับผมแต่ถ้าสมมติใครเป็นสายที่แทบจะเข้าไปบุกแบบ เข้าไปคุมพื้นที่ในระยะใกล้ศัตรูแบบนี้นะครับแล้วก็กดดันศัตรูเนี่ยเพื่อที่จะหวังผลฆ่าศัตรูอย่างเดียวเลยเนี่ยก็ให้ติด10 round Light Reload ไปนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะฮะแล้วก็ลดระยะเวลาเล็งยิงแล้วก็ลดระยะเวลา reload ไปด้วยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยฮะถ้าสมมติใครเป็นสายบุกนะครับผมโดยมีข้อเสียแค่ความจุ magazine เนี่ยมันลดลงไปเพียง10 นัดเท่านั้นเองนะฮะซึ่งสำหรับผมมันส่งผลมากๆเลยนะเพราะงั้นผมก็เลยไม่10 round Light Reload ไม่ใช่สำหรับผมอันนี้ก็ต้องให้ท่านผู้ชมแบบเลือกเอาเองนะครับว่าจะติดแบบไหนนะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ติด magazine นะครับแล้วก็ไปติด grip หลังแทนนะครับเป็น granulated grip tape นะเพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมก็ทำให้การยิงระยะกลางของเราฮะกระสุนเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนั่นเองหรืออีกอย่างหนึ่งคือติด rubber นะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถควบคุมปืนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็คือรูปแบบการแต่งปืน SKS ในรูปแบบการแคมระยะกลางนั่นเองนะครับผมก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ gameplay แล้วนะครับผมก็จะเล่นให้ดูนะครับว่ามันจะประมาณไหนอะไรไงบ้างนะฮะก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปเลยโอเคอันนี้ตั้งแต่เริ่มเลยนะอย่าลืมนะเราเป็นสายแคมนะครับผมโอเค โอเคฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยิงตามนัดไปฮะโอเคครับผม ศัตรูใช้โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้เนี่ยจุดอ่อนของการแคมป์ของเราเนี่ยคือด้านขวาเปิดโล่งไปนะครับ เนี่ยนะก็เห็นได้ว่าการซูมยิงเนี่ยค่อนข้างจะไกลในระดับหนึ่งเลยนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ครับผมพูดเร็วในระดับหนึ่งนะฮะโอ้โหหัวหมุนหัวหมุน <laughs> ขออภัยนะฮะพูดผิด หัวหมุนไปบ้างนะครับ เจอเสียงจิ้งหรีดของคลิปที่แล้วนี่โอ้โหไม่ไหวเลยฮะแล้วเชื่อไหมฮะว่าเมื่อวานเจอจิ้งหรีดใช่ไหมวันนี้ผมเจอเสียงตุ๊กแกไอ้บ้าโอ้โหกำลังบ่นอยู่เลยฮะตายเฉยเลยนะครับ เขาเรียกมาทุกอย่างเลยอ่ะเอ้าผมก็อาจจะโชว์ปืนให้ดูผมคงยอมไม่ได้แล้วล่ะครับ โอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวนะครับ อุ้ยโอ้โห ผมไม่ทันฮะไม่เป็นไรฮะ เรียกได้ว่าตอนนี้ค่อนข้างจะเจ้มจนใช้เล่นเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ EMP ไป นี่นะการซูมยิงของเราค่อนข้างจะไวนะแล้วตัวปืนค่อนข้างจะนิ่งในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมยังเรียกฮอมาไม่ได้ฮะ แหมไม่น่าเสียเวลาไปกดเลย อุ้ยตะกี้ผมยิงไม่ได้ฮะเพราะมันไปโดนตรง sentry พอดีนะครับ อุ้ยเห็นไหมฮะศัตรูตะกี้ยกโล่แล้วฮะศัตรูยกโล่แล้วให้ตายเถอะฮอก็รีบๆหมดสักทีเถอะ โอเคนะครับ อุ้ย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 นี่แน่นี่แน่ อ้าวฮอหมดแล้วก็ทีของผมบ้างล่ะมา มา มาเลย มา แหม่ โอเคครับ โอเคครับผม ป้อมใช่ไหมเอาไปเลยให้ป้อมปืนใหญ่ๆหนึ่งป้อม สาดกระสุนหมดจังหวะนี้เอาผมได้ฮออีกลำแล้วฮะสวยงามมาก นี่นะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะนี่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 โอเคฮะ เขาใช้ EMP ทำลายป้อมปืนเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผม อุ้ยฮอยังมีอยู่ฮะโอเค นั่นแน่อุ้ย โอ้โหเขาปลื้ดเดียวผมตายเลยเหรอ สุดจัดไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร โอเคครับ อุ้ย โอเคฮะจังหวะนี้กดฮอต่ออีกรอบฮะ เดี๋ยวเขากดฮอได้ก่อนเรานะครับ โอเคฮะจังหวะนี้คือตรงนี้อันตรายมากอุ้ย โอเคครับ โอเคครับผมจบแล้วชนะนะครับไป MP ไปนะครับ นี่แน่เนี่ยฮะจะเห็นได้ว่าตัวปืนค่อนข้างจะมีความนิ่งในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะ เข้าหัวด้วยสุดจัด <laughs> ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับในส่วน gameplay นะก็จะเห็นได้ว่าตัวปืนค่อนข้างจะควบคุมปืนง่ายมากเลยนะแต่เป้าปืนเนี่ยต้องบอกว่า มันมีทั้งคนชอบแล้วก็เกลียดเลยนะเป้าปืนแบบนี้ผมบอกเลยนะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างจะโอเคฮะรับได้นะฮะในการยิงเนี่ยเพราะเราก็ไม่ได้ยิงไกลมากใช่ไหมฮะทำให้เป้าเล็งของผมเนี่ยค่อนข้างจะโอเคในการยิงตัวศัตรูนะครับแต่ถ้าสมมติคุณติดกล้องเล็งฮะบางทีคุณสามารถยิงหัวศัตรูครั้งเดียวตายได้เลยนะฮะ อันนี้ก็ต้องลองกันดูนะฮะว่าจะชอบการแต่งปืนแบบไหนผมก็อธิบายไปให้ฟังแล้วนะฮะว่าไม่ติดอันนี้ก็ติดอันนั้นแทนนะครับผมโอเคนะก็ขอให้เพื่อนๆมีความสนุกกับการเล่นปืน SKS กันนะฮะก็จะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะฮะ คอมเมนต์กันมาเลยนะครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะเจอใหม่คลิปหน้านะฮะท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะบุยครับผมบุย